เอาแล้วครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft part ที่สองกันแล้วนะครับกับ ในชีวิตไดโนเสาร์ของเรา <laughs> โอ้ยนะครับก็หลังจากที่ part แรกออกไปนะครับผม ไอ้ mod แปลงร่างไอ้เหี้ยไม่มีใครดูเลยยัดเคเดี๋ยว ไอ้ mod แปลงร่าง โคตรน่าสงสารไม่มีใครดู ไม่เป็นไรยังไงผมก็จะ cast ทั้งสองอันนั่นแหละครับ อ่ะโอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราออกไปทำ ฟาร์ม ข้าวนะครับหน้าบ้าน เดี๋ยวเราออกไปทำฟาร์มข้าวหน้าบ้านกัน เพราะว่าฟาร์มข้าวเนี่ย เอ่อฟาร์มข้าวเนี่ย มันก็เออมันก็เป็นฟาร์มข้าวนั่นแหละ <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรจะพูดอ่ะหลายคนบอกพี่ครับเออกระต่ายมันมีเนื้อโอเคผมรู้แล้วเพราะผมไปเล่นคนเดียวมาแล้วก็ฆ่าไปแล้วด้วย กระต่ายมีเนื้อนะครับแล้วก็ ดอบหนังแต่ไม่รู้ว่าหนังเอาไปทำอะไรไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษามา อ่ะออกมาหน้าบ้าน ฮันเนอโอ้โหกระต่ายน้อย โอเคตักน้ำก่อน แล้วก็วันนี้ พอกูวิ่งมา หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เทน้ำหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามปกติเนี่ยการทำฟาร์มเนี่ยจะใช้ได้สี่ช่องนะครับแล้วก็ เนี่ยสามารถทำอย่างเงี้ยความกว้างออกมาเหมือนกับโพเทคอะ จะเป็นสี่คูณสี่นะครับผมก็แต่ว่าผมไม่ชอบใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคก็จะได้เป็นฟาร์มข้าว เปิดเสียงดังไปเปล่าวะ อืมช่างมัน อ่ะตอนนี้เราก็ปลูกข้าวไปก่อนครับตอนนี้เราต้องทำอ่าฟาร์ม basic ไว้ก่อนเออทำ basic basic ไว้ก่อนแล้วเราค่อยออกไปหาล่าอาหารกินกัน อีเชียไม่มีอาหารกินเราต้องมีบ้านมีฟาร์มมีโน่นมีนี่มีนั่นก่อนถึงจะเริ่มทำไดโนเสาร์ ไม่ใช่ว่ามาถึงเลยมันจะสร้างไดโนเสาร์โอ้โหไม่ได้ เพราะว่าถ้าถ้าเราสร้างอะไรเลยอย่างเงี้ยไดโนเสาร์เราก็จะไม่มีกินนะครับ บอกเลย แล้วก็เราต้องการฟาร์มไก่ chicken มีเปล่าวะ ไก่ตัวนี้ปะเนี่ย โอเคเราจะเดินหาไก่สักครู่ น่าจะมีนะมันน่าจะมีแหละแถวเนี้ย แมงมุมขยุ่มหลังคา โอ้โหมีฟอสซิลตรงนั้นครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกัน โอ้ย creeper ระเบิดไอ้เจ็ดเค ตรงนี้มีฟักทองโอเคขุดฟักทองไว้ ฟักทองจ๋า มันมีไก่ปะวะแถวนี้ กูกูต้องเดินหากูต้องเดินหา ไก่ไก่ไก่ ไก่มันมีสี่ขาสี่ตีนเดี๋ยวไก่มีสองขานี่ว่ะ เออ ไหนวะ ไก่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  อ๋อนี่ไงไก่มีสองตัวนะครับแล้วก็มีกระต่ายตรงนั้นด้วย ไก่สองตัวนี้เราต้องทำให้มันเป็นประโยชน์ เราต้องกลับบ้านแล้วเราต้องไปทำประโยชน์เพิ่มเติม กับมันนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันมีสามตัวว่ะ เดี๋ยวตอนนี้กูว่าฝนตกนี่กูโคตรเกลียดเลยสัตว์เอ้ยตอนไหนจะหายตกสักทีเนี่ยฝนเนี่ย มาแน่ไก่ โอเคเราจะล่อไก่กลับไปบ้านนะครับแล้วเราจะทำฟาร์ม ฟักนี่ไข่ไก่แล้วไข่ไก่เราจะทำฟาร์มฟักทองด้วยเพราะว่า เอ่อเราจะเอาไข่ไก่กับฟาร์มไอ้กับฟักทองเนี่ยแล้วก็อ้อยเนี่ยมาทำเป็น พลายนะครับพายพายกินกันจะได้ไม่อดตายโอเคมา มาดิเดินมาเดินมา เดินมา เยี่ยมเยี่ยมเดินมา ไก่เปล่าวะไม่น่าไก่ โอเครอมันด้วยครับเดี๋ยวแม่งหลุด อ่ะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว เร็ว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  ถึงบ้านแล้วเร็ว เดี๋ยวต้องทำคอกให้มันอีก ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มามาขึ้นมามา ไก่ปะวะไม่ไก่ละโอเคง่ายละ เราจะเอาไก่ไปไว้ในบ้านก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดิ จะเอาไก่ไปไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูมันไม่เห็นอ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่าหลุดโอ้โหตกใจ เดี๋ยวมาเนี่ย เข้ามาในบ้านเร็ว เร็วเข้ามาในบ้านเร็ว โอเคอยู่ในนี้แหละพวกมึงอะ อ่ะเราก็จะทำพื้นที่ ทำฟาร์มเอ่อ อะไรนะฟักทองตรงนี้นะครับโอเคเราจะเพิ่มเพิ่มพื้นที่อ่ะทำฟาร์มฟักทองไว้ตรงนี้ด้วย อ่าโอเค เอ่อฟาร์มฟักทองนี้ต้องขุดมาอย่างนี้ อ่ะหนึ่งหนึ่งแถวก็น่าจะพอแล้วมั้ง ฟาร์มฟักทองทำหนึ่งแถวก็น่าจะพอแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมตักน้ำก่อน ปลูกอ้อยนะครับอย่าลืมปลูกอ้อยไอ้เหี้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไอ้เหี้ยแบบ เดี๋ยวแบบเอ่อ ไม่มีน้ำตาลใช้ โอเค ขุด ขุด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  โอเคมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นสี่บล็อกพอดีไอ้สัตว์ สามสิบหกอัน ไม่พอ หมายถึงพื้นที่นะไม่พอ โอเคพื้นที่น่าจะไม่พอ ถ้าเราขยายไปอีกมันจะได้ป่าวะ น่าจะได้ดิ ได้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  อ่ะโอเคเราจะทำตรงนี้ไปแล้วกัน อยากให้ฝนหยุดตกมากเลยวะไม่ทำไมไม่หยุดตกวะเหี้ยตกสอง part แล้วเนี่ย โอ้ย โอเคเราใส่นี้ไปก่อน แล้วก็เราจะทำฟาร์มไก่นะครับตรงด้านหน้าตรงนี้ทำเป็น เราไม่ต้องอย่าเพิ่งขยายออกไปไกลไอ้เหี้ยกูจะไม่ขยายออกไกลอะ ชึบชึบชึบประมาณนี้ป่าวะตรงนี้เหยียบมาแล้วก็ตรงนี้ เนี่ยจะทำฟาร์มไก่ตรงนี้เออ หลักเดิมไม่เชื่อ หลักเดิมเลยมึงหลักเดิมเลยนี่ไก่กู เนี่ยหลักเดิมเลย เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค อ่าโอเคทำเป็นร่องลงไปแล้วก็ ร่องสองบล็อกนะจ๊ะ อ่าโอเคแค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง ขุดลงไป น่าจะประมาณนี้นะครับเอ่อฟาร์มไก่ของเรา เนี่ยน่าจะประมาณนี้ แล้วก็เราต้องการเอ่อบันได ต้องการบันไดอ่ะ ไอ้เหี้ยบันได บันไดแบบนี้นะ โอเคสามอันพอละ แล้วก็ไปตักน้ำมาก่อน ชึบ อัด ชึบ อัดชึบชึบดิโอเค แล้วก็ใช้ ดิน ปกด้านบน ใช้บันไดมาเป็นทางขึ้น อ่าโอเคเรียบร้อยเวลาเราลงมาข้างล่างเงี้ยเราจะได้ขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าไก่เนี่ยมันจะไปอยู่ด้านหลังอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เราจะไม่เอาไก่มาใส่ ไอ้ <laughs> เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ได้เอาไก่มาใส่กูจะรีบเอาน้ำใส่ไปไหนเนี่ย โอเค เฮ้ยว่าไงไก่โอ้ออกไข่เยอะนะมึงเนี่ย เออเราต้องมี เราต้องไปหาเหล็กเพิ่ม เหล็กแค่นี้ไม่พอแน่นอน เหล็กแค่นี้ไม่พอแน่นอนเลย โอเคปะหาเหล็กต่อ แล้วก็ขุดฟอสซิลมาด้วยนะครับ โอ้ยไอ้เหี้ย ตรงนี้ปะใช่ป่าวะอ่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงไปหาเหล็กของเรา แน่ตรงนี้เว้ยแต่ไม่ต้องลงไปด้านล่าง กูจะไม่ลง ไอ้ <laughs> เหี้ยตอนนั้นเห็นนั่นไง ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาดาบมาด้วยเอาตายแล้วเจริญ อะไรแล้ว อืม ฟอสซิลกูหายเลยซ่า ก็มีหลายๆคนถามว่าพี่ทำไมไม่เอา mod อ่าแปลงร่าง เอ้า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันขุดไม่ติดอ่ะไอ ใช้เป็นเอ้าเชี่ยเชี่ยเดี๋ยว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 ทำไมมันขุดฟอสซิลไม่ได้ เอิ่ม ฮัลโหล โอ้ยเชี่ยแม่งเยอะจัดเดี๋ยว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 กูกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ย ทำไมมันขุดฟอสซิลไม่ได้อ่ะ โอ้โหเยอะชิบหายเลยสัตว์เดี๋ยว แม่งอยู่กันเยอะ โอ้โหฝนหายตกแล้ว ภาคภูมิใจเลยเหี้ย ไปด้านไหนเนี่ย เอ้า กูต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม โอ้โหเย็ดเคทำไมมันขุดไม่ได้ฟอสซิลอ่ะหรือมันต้องใช้อะไรขุดวะ กูต้องไปนั่งศึกษาอีกแล้วใช่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปศึกษาแล้วกันว่าฟอสซิลเนี่ยใช้อะไร ในการขุด เดี๋ยวตอนนี้เราต้องการเหล็ก เหล็กเหล็ก โอเค แล้วก็ต้องการดาบด้วย จะคราฟดาบมา หนึ่งสอง เอ่อไม้ไม้อีเชี่ยไม้กูไปไหนหมดเนี่ยอ๋อคราฟทอสหมดละ อ่าโอเค แล้วก็เบ็ดนะฮะอ่ะหลังจากอาหารกูหมดกูก็ต้องนั่งตกปลาอีกรอบไอสัตว์ อ่ะนั่งตกปลาเลยตอนนี้ โอ้โหจะกินให้ไหมเนี่ย กินเถอะโอ้ยแป๊บนึงนะถ้าไม่สั่นขอโทษด้วย คัน <laughs> เอาเยี่ยบ้านกูหาย หายจริงไหมเนี่ยเอาไม่หาย ถ้าดูถ้าถ้าดูอย่างนี้บ้านบ้านหายอะ โอเคปลามันนอนหรือไงวะเนี่ย ไอ้ปลา นายไม่ให้ฉันออกมากินเลยเหรอ เชี่ยปลาไม่เงียบว่ะ เราจะกินอะไรวะคืนนี้ แต่ตอนนี้เราต้องเคลียร์ก่อนอ้าวหาเดี๋ยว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 อู้หูเดี๋ยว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 เยี่ยกูไม่มีอาหารกูไม่มีอาหารกูไม่มีอาหาร เพิ่งมายุ่งกับกู ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหได้เนื้อเน่า ไม่ต้องการครับเนื้อเน่า โอเค แล้วมันต้องใช้อะไรขุดวะไอ้ฟอสซิลอ่ะผมไม่รู้นะ อืมฟอสซิล ปุ๊บอ่าโอเค อะไรวะ โหเยอะเลยว่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย เออเอาเอา creeper ก่อนแล้วกัน โอเค creeper เคลียร์เสร็จครับเหลือ skeleton ไอ้เชี่ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ไอ้เหี้ยหัวหัวโผล่หัวโผล่ หลบหลบ หลบเว้ยไอ้สัตว์นี่นี่นี่เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู โอเคแล้วก็เจออีกตัวหนึ่งเยอะ โอ้โหแม่งอยู่มุมนู้นอีกตัวหนึ่ง มึงเยอะจังวะ เฮ้ยมึงไม่เห็นเหรอไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นใช่ไหมโอ้ยเชี่ยมัน จะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขุด เหล็กกลับบ้านก่อน ไอ้ <laughs> เยอะแม่งเยอะเกิน ขุดเหล็กกลับบ้านก่อน โอเค เนี่ยไอ้ฟอสซิลไดโนเสาร์ทำไมมันขุดแล้วมันไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเราต้องไปหาวิธีการการขุดของมันนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันต้องใช้อะไรขุด อะจึบ อะจึบ อะจึบอ่ะขุดไป มีอะไรไหมบนนี้ไม่มี มีอะไรอีกไหม อ๋ออยู่ตรงนู้น ต้องต่อขึ้นไปอีกแล้ว โอ้เหี้ยไม่มีบล็อกต่อขึ้นไป โอเคใช้พลังจิตขุด <laughs> ไอ้ขุดโคตรไกล อ่ะ แล้วก็อันนี้ต่อขึ้นไปอีก โอเคเรียบร้อย อึ๊บ อ่าแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งอีกสองอัน ขุดไปไม่หมดหรือไงวะเนี่ย อ่ะแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง แล้วก็มี creeper ตรงนั้นอีกหลายตัวเลย มันเยอะจังวะ อู้ ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โหมันเยอะจังวะ โอ้โหมันเยอะใช่ไหม ปักท็อตไว้แล้วกัน อันนี้ก็ขุดไม่ได้เลยเนี่ยฮะ กูต้องทำไงกูถึงจะขุดมึงได้เนี่ยฟอสซิล ใครรู้ก็บอกหน่อยนะว่าทำไมมันขุดไม่ได้นะครับเพราะว่าเวอร์ชันอื่นแม่งมันใช้ pickaxe ขุดได้หมดแต่ว่า เวอร์ชันนี้ทำไมมันขุดไม่ได้วะ โอเคช่างมัน ไปกลับบ้านดีกว่าเอาเพชรแล้วกลับบ้านดีกว่าครับ ไม่ใช่ดิ <laughs> เอาเอาเหล็กดิเออเอาเหล็กแล้วกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราต้องไปนอนตายที่บ้านก่อนครับ โอเค เราไม่มีแกะด้วยนะอื้อหือเสียงชัดเลยมึง เราไม่มีแกะด้วยนะ เย้ยแกะเช้าก็ไม่ได้เอาตายแล้วกูเจริญ โห part นี้เป็น part เลยที่แบบ เยี่ยมมาก <laughs> เยี่ยมมาเกิดที่ดีมากแต่ไม่มีอาหารเลย โอเคอันนี้ได้โอเคมาเก็บมา ตรงนี้มีอะไรไม่มีนะ โอเคแล้วก็มี เหล็กแค่ตรงนี้นะ เจียงวะ น่าจะหมดแล้วแหละในเมืองนี้ อ่าโอเคแม่งมีเยอะว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งมีเยอะว่ะ อย่า โอ้ยเราต้องแบบ โอเคมันมีเยอะเราก็ช่างมัน อ่ะโอเคเราก็ถึงบ้านแล้วครับโอ้ย มีอะไรฝั่งโน้นไหมไม่มีนะ คงไม่มาแดกกูนะ <laughs> คงไม่มาแดกกูนะ เออ อย่าไปจะเอ้ยอย่าอย่าออกอย่าออก ออกทำไมอยู่ในนี้แหละอยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกัน อ๋อตรงนี้มีอ้อยเลยครับ ออกไปดิ ยืนเกะกะขวางประตูไอ้เหี้ย อ่ะโอเค นั่นมี creeper ตัวหนึ่งครับแล้วก็ เราต้องเดินหาแกะปะ โอเคปะเดินหาแกะดีกว่าครับแล้วก็ หากระต่ายด้วยเพราะว่าเราไม่มีอาหารกินแล้วนะจ๊ะ ไอ้เชี่ยเอ้ยกระต่ายมานี่ ขอข้ามหน่อย นั่นไม่เห็นได้เนื้อกระต่ายเลย ตรงนั้นมีวัวด้วยมีวัวก็โชคดีไป วัวจ๋ามาโอ้โหแม่งสวยไอ้แม่งสวยว่ะเดี๋ยวนี้ ไอ้ skeleton แม่งคนเฝ้า คนเฝ้าฝูงวัว ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นเราด้วย รีบรีบรีบตบเราไปครับ กระต่าย skeleton มันไม่สนใจเราเลยวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหสนใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายกูจะตายกูจะตาย ไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแกะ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 ลากเฮ้ยแกะมีเนื้อด้วย เดี๋ยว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  เยอะ skeleton แม่งดักทางกลับเลย โอ้โหแถวนี้สัตว์เยอะมากโอ้โห skeleton อีกตัว ตรงนู้นมีอะไรมีฟักทอง เห็นสีเหลืองเป็นฟักทองแน่เลย โอ้โหเชี่ยเอ้ยกลับบ้านถึงบ้าน <laughs> ถึงบ้านไหมเนี่ยกูเฮ้ยกูว่ากูตายก่อนไหมเนี่ย น่าจะถึงนะโอเคถึงครับ โอ้ยอ่าโอเคสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเค โอ้ยเดี๋ยวต้องไปศึกษาหาวิธีแม่งขุดเลยสัตว์ขุดไงวะ นะตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน อ่ะโอเคแล้วเจอกันครับผม โอ้ยเหนื่อย